สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแพทอีกเช่นเคยในวิชาภาษาไทยเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย คำภาษาต่างประเทศที่เรายืมมามีภาษาอะไรบ้าง 1. เขมร 2. จีน 3. บาลีสันสกฤต 4. ภาษาอังกฤษ ทั้ง 4 ภาษานี้เด็กๆ จะคุ้นเคยกับภาษาจีนและภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เราไปเรียนรู้กับภาษาแรกกันเลย ภาษาเขมร คำภาษาเขมร มีลักษณะคล้ายกับคำไทย คล้ายยังไง ภาษาเขมรเป็นภาษาคำโดด แต่ต้องแปลความหมายจึงจะเข้าใจ ส่วนมากใช้เป็นคำราชาศัพท์ เช่น เสวยหมายถึงกิน เขนยหมายถึงหมอนหนุน โปรดหมายถึงชอบ และอื่นๆอีกมากมาย อีกลักษณะหนึ่งก็คือคำทั่วไปมีไหม มีเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นคำว่าจมูก โตนด ตำบล แบบนี้เป็นต้น ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของภาษาเขมรก็คือส่วนมากเป็นคำควบกล้ำ นะ ภาษาต่อไปคำภาษาจีน เราคุ้นเคยกันดีเช่นเดียวกันคำภาษาจีน เป็นอีกหนึ่งภาษาที่คล้ายคลึงกับภาษาไทยมาก ส่วนใหญ่เราจะนำมาใช้โดยตรงเลย คล้ายยังไง เป็นภาษาคำโดด มีเสียงวรรณยุกต์เหมือนคำไทย เวลาพูด พูดตามเสียงที่คนจีนออกเสียงเลย จึงมีการใส่วรรณยุกต์เข้าไปด้วย หลักการสังเกตคำภาษาจีน 1. นำมาเป็นชื่ออาหาร เช่นคำว่าก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ เต้าทึง 2. คำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ เช่น เก้าอี้ ตะหลิว ตู้ ปุ้งกี๋ 3. คำที่เป็นชื่อดอกไม้ ผักผลไม้ก็มีเช่นกัน อย่างเช่นคะน้า ลิ้นจี่ กะหล่ำ โป๊ยเซียน คำที่เกี่ยวกับการค้าขายและคำอื่นๆก็มีเช่นเดียวกัน อย่างเช่น ห้าง หุ้น เจ๊ง เฮงซวย นี่ต่อไปก็คือคำที่มีวรรณยุกต์ ส่วนมากเป็นวรรณยุกต์ตรีและจัตวา เช่นคำว่าโบตัน กง ตุน กวยจั๊บ แบบนี้เป็นต้น ต่อไปภาษาบาลีสันสกฤต คำนี้เรายืมมายังไง เรายืมผ่านทางศาสนา ผ่านวรรณกรรม คนไทยนิยมนำมาใช้เป็นชื่อนามสกุล และใช้ในศัพท์วิชาการ ส่วนใหญ่มักจะมีสองพยางค์ขึ้นไป มีการใช้ตัวการัน เช่น รามเกียรติ์ รามายณะ กษัตริย์ ปัญญา อาทิตย์ แบบนี้เป็นต้น ต่อไป สะกดไม่ตรงตามมาตราบางคำสะกดสองตัวแต่ออกเสียงเพียงตัวเดียวเช่น ปรารถนา สมัคร พุธ จันทร์ เด็กๆสังเกตไหมคะ สมัครก็สะกดสองตัวคือ คอควายและรอเรือ แต่ออกเสียงตัวสะกดเพียงตัวเดียวก็คือคอควายนั่นเอง ง่ายๆเลยหลักการสังเกต สุดท้ายเลยคือภาษาอังกฤษ คำภาษาอังกฤษเรายืมมาแบบไหนบ้าง 1. ยืมแบบทับศัพท์ 2. ยืมแบบบัญญัติศัพท์ 2 อันนี้ต่างกันอย่างไร การยืมแบบทับศัพท์ก็คือยืมมาใช้โดยตรงเลย ภาษาอังกฤษเขียนอย่างไร ภาษาไทยก็ถอดรูปของภาษาอังกฤษออกมาแบบนั้น แต่เวลาออกเสียงออกเสียงเป็นสำเนียงเดิมแต่เราไม่ใส่วรรณยุกต์เข้าไป การบัญญัติศัพท์แตกต่างกันยังไงกับคำทับศัพท์ การบัญญัติศัพท์ก็คือนำคิดคำไทยขึ้นมาใหม่ โดยผู้บัญญัติไม่ใช่เราบัญญัติเองนะลูก แต่คือสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเป็นผู้บัญญัติคำศัพท์ออกมา เรามาดูตัวอย่างของคำทับศัพท์กันดีกว่า อย่างเช่นคำว่าคุกกี้ คอมพิวเตอร์ เนคไท เด็กๆได้ยินแล้วเป็นยังไงคะลูก เออ เราก็ใช้กันอยู่ทั่วไปจนคิดว่าเป็นคำไทยอยู่แล้ว แต่ความจริงคือเป็นคำที่เรายืมมาแล้วก็ใช้ไม่ต้องแปลความหมายก็ได้ เพราะว่าเราใช้จนเกิดความเคยชิน แล้วทับศัพท์ยังไงคะครูถอดออกมายังไง ตัวอย่างเช่นคลินิก C คอควายใช่ไหมคะ L ลอลิง I แทนด้วยสระอี N นอหนู เห็นไหมคะ C ตัวสะกดเป็นกอไก่ แล้วก็ถอดออกมาให้คนไทยเขียนง่ายขึ้น อ่านง่ายขึ้น แต่เวลาออกเสียงก็ออกเสียงเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษได้ ต่อไปการยืมแบบบัญญัติศัพท์แตกต่างยังไง การยืมแบบบัญญัติศัพท์ก็คือ เอาความหมายของคำนั้น มาเขียนเป็นคำภาษาไทย ตัวอย่างเช่น โทรทัศน์มาจากคำว่าอะไรคะลูก เก่งมาก television ใช่ไหมเออครูแพทได้ยินเด็กๆตอบ ต่อไป Account ก็คือบัญชีผู้ใช้ เห็นไหมคะทำให้คนไทยใช้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้จนกลายเป็นปัจจุบันนั่นเอง จบแล้วสำหรับคำยืมในภาษาต่างแล้วเราจะพบกันใหม่ในเรื่องอะไร คอยติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ